สามารถใช้พื้นที่ในตู้เสื้อผ้าเนี่ยครับเอามาสร้างอาหารเอามาวางไว้ภายใน เจ็ด วันจะได้ทานแล้วหนึ่งครอบถ้าเกิดว่าดีไซน์ดีๆ ภายใน หนึ่ง เดือน สามสิบ วันเนี่ยครับจะมีอาหารทานทุกวัน อันนี้มันก็เกิดจากไอเดียที่พื้นที่เล็กๆเนี่ยครับสามารถเอามาสร้างอาหารได้ เราสามารถใช้พื้นที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดมูลค่าได้ มันมีเทคนิคในการปลูกพืชแบบไมโครกรีนคือการสร้างอาหารได้ภายใน เจ็ด วันครับ โครงการนี้ครับเป็นโครงการที่เราตั้งใจที่จะปรับเปลี่ยนพื้นที่รกร้างในเมืองนะครับที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เนี่ยให้เกิดประโยชน์ขึ้นมา เราก็เลยมีแนวคิดที่จะทำเรื่องของการผลิตอาหารที่อยู่ในพื้นที่ในเมือง ถ้าเราสามารถผลิตอาหารเพิ่มขึ้นในเมืองได้ เราก็จะเกิดความมั่นคงทางด้านอาหารของของบ้านเราขึ้นมา วิธีการที่ง่ายที่สุดก็ใช้แนวคิด adaptive reuse ก็คือไม่ต้องมีการทุบโครงสร้างอะไรทั้งนั้น แต่ว่าเราดูโครงสร้างเดิม แต่เราปรับเปลี่ยนโครงสร้างนี้ครับให้เป็นเรื่องของการปลูกผักได้ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด เรื่องของเทคนิคในการปลูกแล้วก็นวัตกรรมที่ใช้เนี่ยครับตอนนี้มีถึง สามสิบห้า นวัตกรรมที่เราเลือกมา ประเด็นสำคัญคือเวลาเราน้อย เวลาในการดูแล เพราะฉะนั้นไอเดียที่ได้จากโครงการนี้เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือว่าเราจะเอาเรื่องของการปลูกพืชผักเนี่ยครับมาอยู่ใกล้ๆกับวิถีชีวิตของเรา เช่นอยู่ในคอนโดเลยก็ได้ หรืออยู่ในพื้นที่ลานจอดรถ ถ้าจะมองถึงพื้นที่ด้านหลังเนี่ยนะเป็นการปลูกแบบตามธรรมชาติ เราก็ทำการดีไซน์ตัวชั้นเนี่ยครับให้เป็น สี่ ชั้น พืชต้องการแสง เราก็ใช้หลังคาที่เปิดแสงธรรมชาติเข้ามา ชั้นบน สอง ชั้นก็จะได้แสงธรรมชาติครับแต่ชั้นล่างเริ่มที่จะเกิดการบังแสงแล้วใช่ไหมครับ เราก็มีเทคนิคในการที่จะมีไฟ แอล อี ดี ที่เป็น glow light มาป้อนให้กับทางพืช เพื่อที่จะให้เขาเติบโตขึ้นมาได้ครับ ส่วนการให้น้ำหรือการให้ปุ๋ย ตอนนี้เทคโนโลยีมันก็แพร่หลายมากครับ ในเรื่องของการให้น้ำโดยอัตโนมัติ หรือการให้ปุ๋ยเมื่อเมื่อจำเป็น ค่าพลังงานจะไม่เยอะ เราอยากจะแนะนำให้ใช้เรื่องของพลังงานทดแทนด้วย เพราะว่าเรื่องของหลอดไฟแล้วก็เรื่องของอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำตอนนี้ครับมันมันเหมาะกับเรื่องของการใช้พลังงานทดแทน โดยเฉพาะโซลาร์เซลล์แล้ว ถ้าเกิดว่ามีจังหวะนะครับ จริงๆแผ่นของโซลาร์เซลล์ไม่ต้องใหญ่ครับ สักประมาณร้อยวัตต์เนี่ยมันก็สามารถที่จะ support ต้นไม้ได้เยอะแล้วครับ ประมาณเป็นร้อยต้นเนี่ยทำได้
ในมุมมองของสถาปัตยกรรมนะคะ เราก็มองว่าโอกาสที่เราจะแก้ปัญหาเมืองเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็คือเริ่มต้นจากแนวคิดความมั่นคงทางอาหาร คุยในเรื่องของข้อจำกัดของความเป็นเมืองว่าเราจะปลูกพืชในเมืองได้ยังไง แล้วก็อีกมุมมองหนึ่งก็คือเรื่องของ บี ซี จี คือพูดถึงเรื่องของการหมุนเวียนทรัพยากรต่างๆ ขึ้นมา แนวคิดทั้งสามอันเนี้ยค่ะมันก็เลยนำมาสู่โครงการนี้ จากแนวคิดทั้งสามอันเราก็เริ่มต้นจากการเรียนรู้ว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงกับการปลูกพืชในเมืองในพื้นที่รกร้างซึ่งมีสองประเด็นด้วยกันก็คือในเรื่องแรกเนี่ยเราต้องเรียนรู้สภาพแวดล้อมการปลูกพืชในเมืองก่อนเรียนรู้ข้อจำกัดที่เกิดขึ้นเช่นอาคารที่มีพื้นที่น้อยพื้นที่จำกัดเนี่ยเราจะปลูกยังไงนะคะซึ่งเราก็จะแก้ปัญหาด้วยวิธีการปลูกพืชแนวตั้งหรือว่าพื้นที่เมืองที่มีพื้นที่ความร้อนเนี่ยลักษณะของการปลูกเนี่ยก็จะต้องเป็นการปลูกกับกระถางหรือปลูกในภาชนะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แนวคิดของการปลูกในพื้นที่ที่จำกัดนะคะแล้วก็พื้นที่มีร่มเงาค่อนข้างมากเราก็จะต้องแก้ปัญหาว่าเอ๊ะเราจะอยู่กับร่มเงาพวกนี้ได้ยังไงในอาคารเราก็จะสนใจเรื่องโครงสร้างหลายๆแบบเนาะจริงๆแล้วในในการปลูกอย่างแรกเลยเนี่ยถ้าเรามีพื้นที่รอบบ้านเนี่ยจริงๆเป็นพื้นที่ที่ดีที่สุดสำหรับการปลูกแต่ว่าอย่างแรกที่เราต้องดูเลยคือเรื่องของสภาพแวดล้อมว่าตำแหน่งทิศทางแดดลมฝนเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่ง่ายที่สุดของการปลูกก็คือเราต้องเลือกพืชที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมที่เรามีอย่างสมมุติว่าถ้าเราปลูกง่ายๆเป็นพืชสวนครัวง่ายๆอันนี้เราปลูกได้แน่นอนแล้วก็ไม่ต้องการสภาพแวดล้อมที่ที่ยากเกินไปสำหรับการปลูกแต่ถ้าเกิดว่าเรามีพื้นที่ที่สภาพแวดล้อมค่อนข้างดีเช่นมีแสงแดดพอเหมาะเนี่ยเราอาจจะปลูกผักที่มีราคามากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในส่วนของตัวบ้านเดี่ยวเนี่ยก็จะมีโอกาสในการปลูกในพื้นที่แคบได้ด้วยเช่นพื้นที่ซอกๆเนี่ยจริงๆเพาะเห็ดเนาะเพาะเห็ดก็จะสามารถทำได้เหมือนกันในส่วนของพื้นที่ที่เป็นตึกแถวอันนี้จะเป็นเงื่อนไขที่ยากขึ้นมานิดนึงเนื่องจากว่าลักษณะของโครงสร้างแบบตึกแถวเนี่ยมันจะมีโครงสร้างที่เชื่อมต่อกันหมายความว่าต้องใช้เทคโนโลยีกับนวัตกรรมเข้ามาช่วยเยอะอย่างในส่วนของอาคารที่เป็นตึกแถวเนี่ยชั้นบนเนี่ยเราสามารถจะปรับเปลี่ยนหลังคาได้แต่ในส่วนของชั้นล่างๆเนี่ยการปรับเปลี่ยนพื้นทำได้ยากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราปลูกในชั้นล่างๆเนี่ยค่ะก็จะแนะนำเป็นการปลูกโดยใช้แสงประดิษฐ์เพราะนั้นเนี่ยก็คืออยู่ที่ว่าความต้องการของเราเนี่ยจะต้องการปลูกมากขนาดไหนถ้าจะปรับปรุงในการของการปลูกตึกแถวบนตึกแถวเนี่ยก็คือปรับเปลี่ยนหลังคาเป็นหลังคาใสได้นะคะแล้วก็ในส่วนของชั้นล่างๆเนี่ยก็จะแนะนำเป็นส่วนของการปลูกพืชด้วยแสงประดิษฐ์แล้วก็อาจจะใช้เรื่องของระบบไฮโดรหรือว่าเรื่องดินเข้ามาแต่ว่าปัญหาของดินก็จะเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องขนส่งขนขึ้นขนลงอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะต้องมีวิธีการจัดการเช่นการจัดเตรียมพื้นที่ที่สามารถจะหมุนเวียนทรัพยากรพวกนี้ได้
ตัวที่ทำได้ในปัจจุบันที่ทำตามบ้านเรือนนะฮะปลูกเป็นชั้นก็สะดวกเพราะว่าถ้ายกตัวอย่างในผักสลัดเนี่ยฮะเรามีกระบะประมาณสัก ห้าสิบคูณห้าสิบ เซนครับความลึกสัก ยี่สิบ เซนเนี่ยฮะเราก็สามารถที่จะปลูกได้แล้วถ้าด้านหลังนี่จะเป็นลักษณะการปลูกผักแบบไฮโดรน้ำนิ่งครับด้วยกล่องโฟมข้อดีของผักไฮโดรน้ำนิ่งในกล่องโฟมตัวนี้ครับก็คือ หนึ่ง การจัดการค่อนข้างง่ายเราไม่ต้องมีเวลาในการดูแลรักษาเขาเหมือนการปลูกผักในดินรดน้ำทุกวันเนี่ยครับเราไม่ต้องเราเตรียมสารละลายได้เพียงพอเหมาะสมกับพืชที่เราต้องการปลูกนะฮะเรามีต้นกล้าที่เราเพาะไว้เรียบร้อยอายุเขาอีกประมาณ สามสิบ วันรวมทั้งสิ้นก็ สี่สิบห้า วันเนี่ยครับก็พร้อมเก็บเกี่ยวระหว่างการดูแลตัวนี้ครับก็จะมีเรื่องของการรดน้ำรดน้ำก็ดูเรื่องของความเหมาะสมครับถ้าในวันที่อากาศร้อนมากเนี่ยฮะเราก็อาจจะรดสองครั้งเช้า แล้วก็บ่าย แต่ถ้าในวันไหนที่เมฆครึ้มอย่างเงี้ยฮะก็วันละครั้งก็เพียงพอ ตัวของสารละลายเนี่ยครับธาตุอาหารเขาจะเป็น เอ บี อย่างเงี้ยฮะเราก็จะมีอัตราส่วนที่เหมาะสมของแต่ละพืชครับยกตัวอย่างในผักสลัดเราก็จะใช้ความเข้มข้นของสารละลายอยู่ที่ประมาณ สี่ มิลลิลิตรต่อน้ำ หนึ่ง ลิตรนะฮะวิธีการก็ใช้สาร A กับสาร B นะครับผสมลงในกล่องโฟมด้วยน้ำสะอาดฮะหลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันฮะวิธีการพอเราย้ายก้าผักสลัดลงไปในกล่องโฟมปุ๊บแล้วเนี่ยฮะใส่สารละลายลงในกล่องโฟมเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือเราไม่ต้องจัดการดูแลอะไรเลย เพียงแต่แค่มาตรวจสอบประมาณสัก สาม วัน เจ็ด วัน สารละลายธาตุอาหารในกล่องโฟมเนี่ยครับลดลงไปมากน้อยเพียงใด ต่ำกว่ารากแล้วหรือยัง ถ้าเขาต่ำกว่ารากแล้วครับแล้วก็ผสมสารละลายเติมลงไปในกล่องโฟมให้กลับมาเสมอกับขนาดของรากครับผมเรื่องของผลผลิตนะฮะอย่างกล่องที่เราทำเนี่ยครับก็คือกล่องขนาด ยี่สิบสี่ ลิตร ผักสลัดก็ปลูกได้ หก ต้น ก็เมื่อปลูกเสร็จครบ สี่สิบห้า วันครับก็จะตกต้นละประมาณ เจ็ดร้อย กรัมถึง หนึ่ง ขีดเนี่ยฮะก็เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะใช้กล่องโฟมขนาดเล็กขนาดใหญ่ ต้นทุนต่อกล่องนะฮะรวมค่ากล่อง รวมค่าสารละลาย และก็เรื่องของเมล็ดพันธุ์ต่างๆนะฮะต้นทุนต่อกล่องก็รวมกันไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตัวที่เหมาะสมก็จะเป็นคนที่อยู่ตามคอนโดเนี่ยฮะหรือว่าจะเป็นคนที่มีพื้นที่จำกัดบ้านเรือนของเรามีแสงแดดบดบังเนี่ยครับเราก็สามารถใช้แสงเทียมครับทดแทนได้